สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่คิดถึงนะครับ ผมไชโย โชว์พระนะครับ เทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ วันนี้นำพระเนื้อดินเก่าๆมาอีกหนึ่งองค์นะครับ ซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ลายกนก เบญจภาคีของ พระ ในกลุ่มของเบญจภาคี พระองค์นี้เนื้อจัดสวยงามมากนะครับ จัดสวยงามมาก มีธรรมชาติดีเยี่ยมเลยนะครับ โดยเฉพาะความเก่าของเนื้อพระ คราบ ลาดิน ที่ติดตามองค์พระตามซอกนะครับ ซอกแขนนั้นลึก เห็นไหมครับ ซอกแขนลึกมาก สวยงามมากนะครับ แล้วซอกขานี่ก็ลึกมากนะครับ ซอกขา ลึกมาก ซอกแขนลึกมากนะครับ มีความฉ่ำของน้ำว่านนะครับ ฉ่ำสุดๆเลยนะครับ นะครับ เนื้อแดงฉ่ำเลยนะครับ เนื้อมะขามเปียกนะครับ สีมะขามเปียก สุดๆเลยนะครับ พระองค์นี้ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ พระองค์นี้น่าจะมีเปอร์เซ็นต์แท้ 70-80% นะครับ ในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ เพราะว่าองค์จริงนั้น สวยมากนะครับ สวยมาก เนื้อนั้นฉ่ำแดงเลยนะครับ มีรอยตัดรอยนิ้วมือเป็นธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้ นุ่มมือมากนะครับ แข็งแต่นุ่มมือ สวยงามมากนะครับ ด้านหลังมีรอยปาดนะครับ รอยปาดเป็นธรรมชาติ เห็นไหมครับ ด้านหลังมีรอยปาดเป็นธรรมชาติ มีรอยยุบ น้ำว่านนั้นใสนะครับ ใสฉ่ำ ยิ่งจับยิ่งฉ่ำ ยิ่งจับยิ่งเพลิน ยิ่งจับยิ่งสวยนะครับสำหรับพระองค์นี้นะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับมีเปอร์เซ็นต์แท้ 80% 90% เลยนะครับในความคิดส่วนตัวเพราะว่า ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับโดยเฉพาะ คราบกรุหรือว่าคราบดินที่ติดตามองค์พระนั้น ฝังอยู่ตามเนื้อ ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ล้างคงไม่ออกนะครับเพราะว่ามองดูแล้วติดแน่นเลยนะครับ ออกก็ออกน้อยนะครับ และมีเม็ดกรวดนะครับ1เม็ดเห็นไหมครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะว่ามีสิทธิ์มีได้นะครับ เพราะเคยเห็นเซียนบางคนนะครับ เคยพูดไว้นะครับว่า บางองค์ก็มีเม็ดกรวดนะครับ แต่เนื้อนั้นต้องละเอียดนะครับ เม็ดกรวดอาจจะหลงมาได้นะครับ บ่งบอกถึงธรรมชาตินะครับ พระองค์นี้ มีสิทธิ์แท้นะครับมีสิทธิ์แท้ มีไข่ขาวฝังอยู่ข้างในนะครับ ไข่ขาวเห็นไหมครับ อย่างนี้เรียกไข่ขาวนะครับไข่ขาว ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ เนื้อนั้นแดงฉ่ำแข็งนะครับ แต่หนึกนุ่ม ดูเป็นธรรมชาติเห็นไหมครับ สวยงามจริงๆนะครับสวยงามมากนะครับ ดูเป็นธรรมชาติมากนะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับที่ติดตามนะครับ ผมไชโยโชว์พระเทพบุตรพระเนื้อดินนะครับ ก็จะนำเสนอพระเนื้อดินเก่าๆหลายรูปแบบ มาให้เพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับที่ติดตาม ผมไชโยโชว์พระ เทพบุตรพระเนื้อดิน ก็ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์นะครับ ถ้าเพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนนะครับ อยากจะคุยหรือว่าปรึกษากัน มีใจคอเดียวกันนะครับ ก็ แสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับ ผมไชโย โชว์พระ ไม่เคยเห็นพระเนื้อดินของแท้เลยสักองค์นะครับ อยากจะเคยเห็นอยากจะเห็นนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสนะครับ ของแท้ที่ว่าอายุ100 ปี 200 ปีนะครับ ก็อยากจะศึกษานะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ